สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกเป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ จะมีเป็น Pop It นะคะ 1 ชิ้น เยลลี่บอดี้นะคะ 1 แล้วก็อันนี้จะเป็นคัตเตอร์นะคะ กล่องต่อมานะคะ อันนี้นะจะมีเป็นเค้กนะคะ rainbow 1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นบอลนะคะ เป็นบอลแมว แล้วก็บอลมิกกี้เมาส์อย่างละชิ้นค่ะ กล่องต่อมาเป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ ก็จะเป็นแบบ bun นะคะ bun แมวนะคะ นี่นะ ทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบูรณ์นะคะ จะมีเป็น Pop It นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบพวงกุญแจนะคะ 2 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากมหาสารคามนะคะ จะมีเป็นแบบบอลนะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากฉะเชิงเทรานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นเค้ก rainbow นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นเด็กนะคะ ห่วงยางนะ 1 นะคะ อันนี้จะเป็นแบบลูกอมนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะมัดเมโลเปรี้ยวนะคะ 3 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นกล่องใส่อันนี้นะคะ เป็นเครื่องเขียนมาใหม่นะคะ 1 ชิ้น Pop It นะคะ 2 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบถุงนะคะ อันนี้นะ กระเป๋านะคะ 1 ชิ้น สติกเกอร์นะคะ 1 ชิ้น เครื่องคิดเลขน้องหมีนะคะ 1 ปากกานะคะ มีเป็นปากกาแคปซูลนะคะ 1 ชิ้น ปากกากุญแจนะคะ กับปากกาแมวนะคะ อย่างละชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นกิฟต์นะคะ 2 ชิ้น อันนี้จะเป็นเทปค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีนะคะ จะมีเป็น Pop It นะคะ นี่นะ Pop It คิตตี้นะคะ แล้วก็จะเป็น Pop It สี่เหลี่ยมค่ะ ส่วนนี้จะเป็นขนมนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากพิจิตรนะคะ ก็มีเครื่องเขียนคร่าวๆประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ จะมีเป็น box set นะคะ 1 แล้วก็จะมีเป็นกล่องนะคะ กับเครื่องคิดเลขน้องหมีนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากระนองค่ะ จะมีเป็น Pop It นะคะ หัวใจนะ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแกะนะคะ กับบอลค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากน่านนะคะ ก็จะเป็นแบบแพนด้านะคะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากฉะเชิงเทรานะคะ จะมีเป็น Pop It นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ squishy หนอนอันนี้นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบูรณ์นะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็น box set นะคะ 1 แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นแบบครัวซองนะคะ 1 ชิ้น Pop It นะคะ 1 ค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบคัตเตอร์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนราธิวาสนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ Pop It นะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็น Pop It นะคะสายรุ้งนะไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่มาก 1 ชิ้น Pop It มงกุฎนะคะ 1 แล้วก็จะมีเป็น Pop It อันนี้นะคะ Among Us นะคะ Pop It จิ๊กซอว์ค่ะ Pop It สับปะรด 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นขนมนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็จะมีเป็น Pop It สี่เหลี่ยมนะคะ 1 แล้วก็นี้เป็นลูกอมค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุทัยธานีนะคะ มีเป็นเซต100 รวมส่งนะคะ ก็จะได้เป็นแบบ 10 บาท อันนี้ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นแบบ 19 บาทนะคะ 2 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องกระบี่นะคะ ก็มีเป็นสกุชชี่แพ็คคู่นะคะ 1 แล้วก็จะเป็นแบบแพนด้านะคะ ตัวกลมนะ 1 ชิ้น ปลาวาฬนะคะ แล้วก็เป็นแบบขนมนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ จะมีเป็น Pop It นะคะ Among Us นะ 1 ชิ้น แล้วก็มีเป็นสกุชชี่บอล LQL นะคะปลาวาฬมิลลี่นะคะ 1 แล้วก็จะเป็นแบบขนมนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นลูกอมอันนี้นะคะ ลูกอมแหวนซอสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเยลลี่บอดี้นะคะ 1 อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบมัชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ เยลลี่ด้านนอกกรอบนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบเม็ดอมค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุรินทร์นะคะ แบบแรกนะจะมีเป็นคิตตี้นะคะ 1 ชิ้น แพนด้านะคะ 1 ค่ะ ปลาวาฬนะคะ shortcake แล้วก็จะเป็นแบบขนมค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นโลกบอลโลกนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเด็กห่วงยางนะคะ 1 บอลมิกกี้เมาส์นะคะ 1 ชิ้น บอลแมวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหัวหมายูนิคอร์นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสกลนครนะคะ จะเป็นแบบเซต100 บาทรวมส่งนะคะ ก็อันนี้นะคะเลือกไปนะเป็นแบบโลกบอลโลกนะคะ 2 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นบอลแมวนะคะ สีฟ้านะ 2 ชิ้น บอลมิกกี้เมาส์นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นเด็กทารกนะคะ ห่วงยางอีก 1 ชิ้นค่ะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง 22 คนมากๆเลยนะคะ